ครับสวัสดีครับวันนี้ก็นั่งอยู่มุมนี้ทั้งวันนะครับเพราะว่าเป็นวันที่ ทำงานที่บ้าน work from home นะครับ ที่นี่ก็เปรูเนี่ย work from home จนถึง July ปีนี้นะครับ ดังนั้น พวกเราก็ติดต่อกันทาง WhatsApp เป็นส่วนใหญ่ ในคณะทูตนะครับ เรา WhatsApp ส่วน กับ คนไทย เราก็ใช้ LINE เป็นโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มที่เราใช้กันนะฮะเป็น Messenger ที่เราใช้กันนะครับ คือ เรื่องของ การเป็นนักการทูตนี่ผมสังเกตดูว่ามีน้องๆสนใจเยอะนะครับผมก็เลยตอนหลังก็เลยพูดแต่เรื่องของการเป็นนักการทูตนะครับ ก็คือถ้ามีคนอยากจะรู้ว่าตัวเองเนี่ย เหมาะที่จะเป็นนักการทูตหรือเปล่าเนี่ยจะมีอะไรที่จะเป็นเครื่องชี้บ่งได้ไหมว่าเหมาะที่จะเป็นนักการทูตผมคิดว่าทุกท่านเนี่ยคงรู้ตัวเองดีว่าอยากเป็นหรือเปล่านะเพราะตรงนี้ เป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะบังคับกันได้นะครับบางคนตั้งแต่ต้นก็ไม่อยากเป็นนักการทูตบางคนก็อาจจะเป็น เพราะว่าพ่อแม่บอกว่าให้เป็นแล้วก็มาเป็นสักพักหนึ่งแล้วก็ ลาออกไปนะฮะผมเคยพบกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งอ่ะท่านก็เป็นผู้ใหญ่แล้วก็เคยอยู่ในกระทรวงต่างประเทศเช่นกันนะฮะแล้วก็ได้คุยกัน ท่านก็บอกผมบอกว่าเนี่ย ท่านมาเป็นนักการทูต อยู่พักหนึ่งเพราะว่า <laughs> พ่ออยากให้เป็นนะพ่ออยากให้เป็น คือพ่อเนี่ยเคยอยู่กระทรวงต่างประเทศเคยเป็นทูตใช่ไหมฮะก็อยากให้ลูกมาเป็นนักการทูตลูกก็มาเป็นนะฮะตามที่ พ่อต้องการนะครับแล้วก็ ลาออกจากกระทรวง ไป ทำงานด้านอื่นต่อนะฮะก็ประสบความสำเร็จนะครับก็ สำเร็จในทางธุรกิจสำเร็จในทางการเมืองนะครับก็ไม่ต้องเอ่ยชื่อ ถึงท่านก็ได้นะแต่ก็บอกว่าเป็นบุคคลที่มีความสำเร็จมาก นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะว่า มีทั้งคนที่อยากเป็นเองหรือพ่อแม่ ชักนำมานะส่วนคนที่ อยู่ในวงการอยู่แล้วเนี่ยนะพวกลูกหลานของนักการทูตเนี่ย บางคนก็ตั้งแต่ต้นก็ไม่ได้สนใจเลยก็มีนะครับไม่ได้สนใจเลยก็มี ก็มากมายนะฮะบางคนลูกหลานของกระทรวงต่างประเทศที่สนใจก็มีนะฮะดังนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งสองแบบพวกลูกหลานกระทรวงต่างประเทศที่เข้ามาโดยมาสอบแบบเปิดเนี่ย Open Competition เนี่ยนะฮะ อีกแบบหนึ่งเข้ามาโดยเป็นนักเรียนทุนนะครับเป็นนักเรียนทุนก็มีทั้งสองแบบ ทีนี้ในกระทรวงต่างประเทศในทุกวันนี้ก็จะมีทั้งสองแบบผสมกันอยู่พอสมควรคือสมัยยุคผมเนี่ยจะเป็นยุคที่ไม่มีนักเรียนทุนนะฮะ มาทุกคนเข้ามาแบบโอเพ่นหมดแล้วก็ แล้วค่อยมาหาทางสอบ ชิงทุนทีหลังนะฮะแต่ว่ายุคสมัยใหม่เนี่ย หน่วยงานต่างๆของไทยเนี่ยพยายามที่จะให้มีนักเรียนทุนขึ้นมาใช่ไหมครับ ก็ให้ทุนตั้งแต่บางครั้งก็เป็นไปเรียนปริญญาตรีนะครับ ตรีโทแล้วก็กลับมาทำงานหรือเข้ามาแล้วก็ได้ทุนไปต่อโทเนี่ยก็มีทั้งสองทางนะครับ ก็มี ผมคิดว่าเป็นบทบาทที่ ก็พูดยากว่าอันไหนดีอ่ะคือก็ควรจะมีสะสมไว้ทั้งสองด้านใช่ไหมครับ คือน้องๆทั้งสองเนี่ยทั้งสองกลุ่มเนี่ยก็เคยทำงานกับผมทั้งคู่นะทั้งพวกที่เข้ามาแบบ Open Competition กับพวกที่เข้ามาแบบนักเรียนทุนนะครับก็มีทั้งสองแบบก็เก่งทั้งสองแบบแหละนะครับก็หลากหลายนะครับดังนั้นนี่ก็คือ ถ้าจะถามว่า ผมหรือดิฉันสมควรเป็นนักการทูตไหมก็คำตอบนั้นก็ควรจะต้องเป็นคำตอบที่ทุกท่านคิดดูนะฮะแต่อย่างที่ผมพูดหลายครั้งว่าเข้ามาแล้วก็เส้นทางก็โตได้ตลอดนะฮะโตได้ตลอดจนถึงเอกอัครราชทูตแต่บางทีผมก็ฉุกคิดเหมือนกันนะฮะผมก็ฉุกคิดเหมือนกันเพราะว่า บางครั้งเนี่ยก็มีน้องบางคนเนี่ยที่เขาก็แบบบางช่วงเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาแบบไปช้าใช่ไหมไปช้า ถ้าเทียบกับ เพื่อนที่อื่นเนี่ยก็จะเป็นแบบรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมที่อื่นเร็วนี่ก็พูดยากเหมือนกันเพราะว่า บางจังหวะของชีวิตราชการเนี่ย ก็แบบใช่ไหมฮะบางเหมือนเลนหลายเลนน่ะบางทีเลนซ้ายไปเร็วสุดบางทีเลนขวาไปเร็วสุดบางทีเลนกลางไปเร็วสุด เราก็พูดไม่ได้ว่าอันไหนจะไปเร็วที่สุดใช่ไหมครับ อย่างหน่วยงานบางหน่วยงานที่ผมเคยทำงานด้วยอย่างผมเคยอยู่ กระทรวงพาณิชย์ตอนที่ผมไปอยู่ mission ประจำ WTO ผมก็เห็นว่าน้องๆที่มาจากกระทรวงพาณิชย์ก็เก่งนะครับก็เก่งหลายคนนะครับ เราไป คืองานของ WTO ก็คืองานการทูตนั่นแหละนะฮะ เป็นสิ่งที่ทางรัฐบาลมอบให้กระทรวงพาณิชย์เป็นคนดูแล แต่งานเจรจางานอะไรต่างๆนานาก็คืองานการทูต เป็นเรื่องของงานการค้าใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยทำให้ผมคิดเหมือนกันว่าบางหน่วยงานเนี่ย สำหรับบางคนเนี่ยถ้าไม่เข้ามากระทรวงต่างประเทศก็ยังสามารถคิดในเรื่องว่าการไปอยู่กับกระทรวงพาณิชย์ก็ได้นะครับเรื่องของการเจรจาการค้าเรื่องของการส่งเสริมการค้านะครับหรือกระทรวงการคลังนะครับก็เป็นหน่วยงานที่น่าคิดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยหลายหน่วยงานจะมีภารกิจในด้านการต่างประเทศเยอะนะครับดังนั้นก็ ลองดูนะครับ ไม่แน่ถ้าไปในเส้นทางนั้นท่านอาจจะไปเร็วมากก็ได้ อยู่กระทรวงต่างประเทศอาจจะไปเร็วมากก็ได้ไม่มีอะไรแบบ จำกัดในขณะเดียวกันก็ไม่มีอะไรรับประกันนะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นเนี่ยคือกระทรวงต่างประเทศเข้ามาเนี่ยสายงานหลักคือ เจ้าหน้าที่การทูต ใช่ไหมครับ ซึ่งการ ไต่เต้าเนี่ยก็จะเป็นไปตามขั้นตอนนะครับ ส่วนกระทรวงอื่นเนี่ยเมื่อเข้ามาแล้วสายงานหลักก็อาจจะเป็นแล้วแต่จะเรียกใช่ไหมครับการไต่เต้านี่ก็จะมีความแตกต่างกันก็คือว่าจะขึ้นไปเป็น แบบ เลื่อนไหลได้ใช่ไหม ไปในระบบเลื่อนไหลได้ซึ่งหมายถึงว่าการไปในระบบเลื่อนไหลเนี่ยท่านจะไปได้เร็วมาก พอเป็น C6 7 8 เนี่ยคือถึงแม้ว่าตอนนี้ไม่มี C6 7 8 แล้วเนี่ย ตีซะว่า 6 7 8 เนี่ยเป็น C เดียวกันก็แล้วกันคือเมื่อถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยการที่จะขึ้นสูงเนี่ยใช่ไหมครับก็ไปได้เร็วขึ้นอยู่กับ องค์ประกอบหลายอย่างซึ่งตรงนี้ก็ไม่มีใครรู้ใช่ไหมครับเพราะว่าพอเป็น C8 แล้วการจะเป็น C8 หรือจาก C8 ขึ้นมาเป็นรองอธิบดี หรือในกระทรวงอื่นเนี่ยก็ต้องเป็นผู้อำนวยการสำนักก่อนเนี่ย ก็ อาจจะเร็วหรือช้าก็ได้นะครับ บางครั้งอาจจะต้องเป็นเชี่ยวชาญก่อนใช่ไหมครับเป็นเชี่ยวชาญก่อนเป็นสายงานวิชาการส่วนกระทรวงต่างประเทศนี่ชัดเจนว่าจะต้องไหลขึ้นมาโดยหลักแล้วเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ เลขาตรีโทเอก นะครับที่ปรึกษา อัครราชทูตที่ปรึกษาผอ. C8 อัครราชทูตที่ปรึกษาผอ.นี่ C8 ใช่ไหมครับ กว่าจะไหลขึ้นมาเป็น9อาจจะเป็นผู้อำนวยการสำนัก หรืออัครราชทูตหรือกงสุลใหญ่หรือรองอธิบดีเนี่ยเท่ากันหมด พอขึ้นมาอีกทีก็จะเป็นอธิบดี เอกอัครราชทูตรองปลัด นะฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่ ต้องคิดนะบางทีผมดูก็มีบางคน ที่เขาอยู่กระทรวงต่างประเทศแล้วเขามีนี่คือพูดจากประสบการณ์ที่เห็นน้องๆนะฮะ เขาจะมีเขาอยู่กระทรวงต่างประเทศแล้วเพื่อนเขาที่อยู่กระทรวงอื่นก็ไปเร็วกว่าก็มีแต่บางที พวกที่อยู่กระทรวงต่างประเทศไปเร็วกว่าเพื่อนๆที่อยู่ข้างนอกก็มีเนี่ยนะก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ยกตัวอย่างถ้าเป็นเว้นแต่เป็นกรณีที่อยู่ในอัยการ ผู้พิพากษาอย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกสายงานหนึ่งนะครับตรงนั้นก็เป็นอีกสายงานหนึ่งอาจจะไม่ เอามาเปรียบเทียบไม่ได้นะครับดังนั้น ทุกท่านก็ต้องดูว่าเหมาะหรือไม่เหมาะนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ระหว่างทางเนี่ยบางทีก็สวิชกันได้นะโดยเฉพาะช่วงต้นของชีวิต นะครับบางทีก็ไปอยู่ตรงนู้นทีแล้ว <laughs> คิดว่าอาจจะไม่เหมาะก็มาอยู่นะฮะหรืออยู่กระทรวงต่างประเทศแล้วสวิชไปอยู่ที่อื่นมันก็เคยเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ไปเจริญเติบโตก็ vice versa เป็นไปได้ทั้งคู่ ดังนั้น ก็ยังไม่มี สิ่งที่จะเรียกว่าเป็น one size fits all นะครับ คือ solution ต่างๆนานาเนี่ยเป็นไปได้หมดนะครับ ทุกท่านก็ลองดูก็แล้วกันนะครับคือ ผมเพียงแต่บอกได้ว่าที่กระทรวงต่างประเทศเป็นกระทรวงที่มีเมริตนะครับแต่ใครจะไปเร็วไปช้านี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับ กระทรวงอื่นเขาก็มีเมริตเหมือนกันใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยคนจะไปเร็วไปช้าก็ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เพราะผมเข้าใจว่าเด็กๆรุ่นใหม่เนี่ย จบมาใหม่ๆก็ไฟแรงก็อยากจะเป็น 40 หรือว่าเป็นผู้บริหาร กรมเนี่ยอยากเป็นอธิบดีตอนอายุ 40 เนี่ยใช่ไหมฮะก็ คือทุกคนน่ะคิดอยากจะเป็นแต่ว่า ถ้าเป็นได้ก็ดีนะครับก็ ส่วนเป็นแล้ว ทำอะไรได้บ้างก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะฮะก็ ลองดูนะครับลองดูเป็นอีกช่องทางหนึ่งใน การพิจารณาครับ